อ่ะ วันนี้จะมาสอนทุกคนปั๊มยอดผู้ติดตามและปั๊มหัวใจใน ติ๊กต๊อก ตอนแรกให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหนึ่งใน Play Store เข้าไปที่ Play Store พิมพ์คำว่า T I K F A N S กดค้นหา แล้วก็กดติดตั้ง ให้เราออกจากหน้านี้ แล้วเข้าไปใน ติ๊กต๊อก ของเรา ให้เรากดคำว่าฉัน ให้เรากดตรงมันจะมีชื่อของเราให้เรากดไปเลย แล้วมันจะขึ้นว่าคัดลอกแล้ว ให้เรากดออก จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่แอปพลิเคชันที่เราโหลดมา มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ให้เรากดวางลิงก์ที่เราคัดลอกชื่อใน ติ๊กต๊อก ของเรา นี่แล้วกด continue แล้วก็กด continue มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน เราพอโหลดมาใหม่มันก็จะมีให้ห้าดาวให้เรากดตรงนี้เลย กดตรงนี้แล้วก็กดติดตาม แล้วก็ออกไปกดติดตาม นี่ทุกคนถ้าได้สิบดาวก็จะได้กดตรงนี้ได้ห้าผู้ติดตาม ได้หัวใจก็ ก็จะมากดตรงนี้ แล้วก็มีสิบดาวแล้วก็กดได้ห้าหัวใจ เรากดติดตามแล้วได้ดาวเยอะๆ เราก็สามารถกดไอ้นั่นได้ทุกคน แล้วก็กดไปเรื่อยๆจนครบสิบดาว หรือจะเอาเยอะๆอย่างนั้นก็ได้นะทุกคน ถ้าทุกคนดูถึงคลิปตอนนี้แล้วก็ฝากกดติดตามด้วย เล่นทำ YouTube มาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มีคนติดตามถึง หนึ่งพัน เลย นี่ เมื่อครบสิบดาวแล้ว ให้เราเลือกว่าอยากได้ผู้ติดตามหรือว่าอยากได้หัวใจ ถ้าเราอยากเอาผู้ติดตามเราก็กดตรงสิบดาวตรงนี้ แต่วันนี้เราจะเอาหัวใจ แล้วกดไปที่หัวใจ แล้วก็กดตรงนี้สิบดาว เรามีสิบดาว เราก็ได้ห้าหัวใจอันนี้ แล้วกดตรงนี้ แล้วก็กดอันนี้เลย แล้วกดโอเค มันก็จะหมดแล้ว แค่นี้เราก็รอก็จะมีหัวใจมาไอ้นั่นคลิปเรา ตั้งห้าหัวใจเนี่ย ทำได้จริงๆนะครับทุกคน ฝากกดติดตามด้วย ไปแล้วครับ